ทุกคนจะบอกว่าอะไรบ้าง ปกติอะมิวสิกก็จะเรียกแบบจี้จี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ผมแบบว่าแบบช่วงเนี้ย น่าจะเพราะแบบ มีน้องน้องจีจี้มารุ่น3ใช่ไหมก็เลยก็คงเรียกพี่จี้อะไรประมาณเนี้ยแล้วคือแบบ ปกติอะ ก็คือบางทีน้องไม่อยู่ใช่ไหมแล้วหนูอะก็ไม่ชินใช่ปะแล้วเวลาสมมติว่าจะให้หลบอะไรอย่างเงี้ยซิก็บอกว่าพี่จี้พี่จี้ขอไปหน่อยนึง <sighs> ฆ่าฉันเลยดีกว่า คือแบบไม่ไหวอ่ะหนูอะแพ้อะแพ้คนแบบว่าเรียกพี่ ถ้าแบบเป็นเพื่อนกันแล้วเรียกพี่อะมันเป็นแบบ โมน่ะโมโม แบบ แล้วคือด้วยความสิกอะสิกก็จะทำเสียงแบบว่า พี่จี้ขอไปหน่อยสิอะไรแบบนี้แบบ <sighs> อยากได้ดาดมมากไม่ไหว ได้ แต่ว่าก็มีหลายคนเรียกพี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน่ารัก น่ารักดี ช่วงนี้หนูก็เอ็นดูหลายคน ไม่ก็เอ็นดูหลายคนหนูยังแบบชอบพี่หวานเลยพี่หวานเป็น the base of ปอกแป๊กปุกปิกมากๆอยากปั้นพี่หวานเป็นต้นๆแล้วก็งำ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 พูดแล้วมันเคี้ยว ถ้าเป็นพี่เป้เหรอ เจ๊ เจ๊ <laughs> แบบนี้ถ้าเป็นมิวสิกก็ พี่จี้ หนูเสียงน่ารักไม่พอ นั่นแหละ อยากตาย ตายแล้วเกิดใหม่ น้องจี้อะเรียกได้แต่ว่าก็ จะหันมาสองคน ทุกวันนี้ก็คือแบบมันไม่มี stage name อะเนอะมันก็จะเป็น feel แบบว่าหันเก้อๆหน่อยๆบางครั้งอะไรอย่างงี้เราก็ต้องจับใจความดีๆว่าเขาหมายถึงใครอะไรอย่างงี้ ครับ นั่นแหละครับ เนี่ยหนูก็เรียกวีว่าน้องวี พี่วีอ่ะ แล้ววีก็เรียกว่าพี่จี น้องวี วันนี้น้องวีไม่อยู่ 144p คืออะไรไม่ชัดหรอคะ วันนี้น้องวีไม่อยู่น้องวีไปเที่ยว เผื่อพี่จี้เลย <laughs> น้องวีเหรอไม่ เป็น the best of คู่กัด no พันธมิตร
ทั้งเขาทั้งกร ฉันเป็นหนังไก่ดำกราม
คิดถึงวีไหม ไม่ ไม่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  เพราะว่า เดี๋ยวก็กลับแล้ว มันศุกร์
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมัน ไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี